หนังสือ นันทะปชาบดี นิยายอิงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา สุชีพ ปุญญานุภาพเรียบเรียง ให้เสียงอ่านโดย ศราวุธ ชัยดี เจ้าชายเสด็จ ฤดูหนาวจวนจะสิ้นแล้ว นกดูเหว่ายังไม่ส่งเสียงร้องเลย อัคนิทัตนึกเร่งวันเร่งคืนให้ถึงฤดูใบไม้ผลิเสียเร็วๆ เหตุผลที่นึกเร่งวันเวลานั้นมิใช่ว่าเพราะอัคนิทัตกลัวความหนาวหรือรำคาญหิมะ ซึ่งนับว่าค่อนข้างจะรุนแรงในปีนั้น แต่เป็นเพราะอยากจะพิสูจน์สุภาษิตโบราณบทหนึ่ง ว่ากล่าวไว้ถูกตรงตามความจริงหรือไม่ เขาเดินฝ่าหมอกเวลาเช้าออกไปที่ชานหินหน้าปราสาท เอามือแตะผ้าโพกดูความมั่นคง แล้วก็พยายามเพ่งมองไปที่มะม่วงหนุ่มหลายต้นในบริเวณนั้น อย่าว่าแต่นกดูเหว่าจะปรากฏกายให้เห็นเลย แม้นกเล็กๆ ก็ดูเหมือนยังซ่อนตัวอยู่ในรัง ทั้งที่ขณะนั้นได้เวลาออกหากินแล้ว สุภาษิตโบราณที่อัคนิทัตนึกท่องอยู่ในใจนั้นมีใจความว่า แม้กากับนกดูเหว่าจะมีรูปร่างคล้ายคลึงกัน แต่ถึงวสันตฤดูคือฤดูใบไม้ผลิเมื่อใด เมื่อนั้นก็จะรู้ได้ เพราะนกดูเหว่าจะส่งเสียงร้องไพเราะ ส่วนกาก็คงร้องเสียงเป็นกา อันเทียบได้กับสาธุชนและพาลชน บางครั้งก็ปนกันและดูละม้ายกัน แต่พอถึงสมัยที่เปล่งวาจาออกมา วาจานั้นเองก็พอจะทำให้ดูออกว่าใครเป็นใคร อัคนิทัตมองไปทางกำแพงปราสาทซึ่งเกือบจะมองไม่เห็นอะไร เพราะหมอกลงจัด แต่ก็เพราะได้ยินเสียงยานเทียมด้วยม้า และเสียงเกวียนเทียมด้วยโคเคลื่อนไหวอยู่ แสดงว่าความหนาวไม่ได้ทำให้มนุษย์ยอมจำนนหยุดอยู่กับที่ บางคนเมื่อรู้สึกว่าหนาวมากเกินไปเสียแล้ว ก็หาไฟมาก่อขับไล่ความหนาว แม้จะไม่สามารถขับไล่ได้ทั้งหมด เพียงให้ได้ผลอบอุ่นในที่ใกล้เคียงก็ยังดี เป็นการไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แถมยังต่อสู้และทำลายความหนาวอีกด้วย เสียงมารดาร้องเรียก อัคนิทัตจึงเดินกลับเข้าไปภายในปราสาท ทันใดนั้นก็รู้สึกว่า เพียงสายตาที่มารดามองดูด้วยความรัก ก็มีคุณค่าให้ความอบอุ่นได้ไม่น้อยเลย อัคนิทัต แม่เกรงว่าลูกจะเป็นหวัด ไม่ควรออกไปกลางแจ้งอย่างนั้น มารดาพูดคล้ายกับว่าอัคนิทัตนั้นคือของมีค่าอันละเอียดอ่อนควรแก่การทนุถนอมอย่างยิ่ง ข้าแต่ท่านมารดา เบื้องบนลูกมีผ้าโพก เบื้องล่างลูกก็มีอุปานา แม้จะไปอยู่กลางแจ้งผ้าโพกก็จะทำหน้าที่เสมือนฉัตร อุปานาอันทำด้วยหนังอ่อนนิ่ม ก็จะช่วยป้องกันเท้ามิให้สัมผัสกับความแข็งและความหนาวเย็นแห่งพื้นหินที่ชานปราสาท ไม่ต่างอะไรกับอยู่ภายในนี้เลย มารดาลูบผ้าโพกของบุตรชายอย่างยิ้มแย้มแล้วกล่าวว่า แต่ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ข้างในต่างจากข้างนอก คือข้าวยาคูกำลังร้อน ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว บิดาของลูกก็รออยู่ ถ้าลูกเข้ามาข้างใน เราสามคนจะได้ดื่มยาคูแก้หนาวพร้อมกัน อัคนิทัตเดินตามมารดาไปอย่างว่าง่าย เขายกมือทำคารวะเมื่อบิดาส่งโถยาคูให้ แล้วทั้งสามคนก็ดื่มยาคูในโถของตนด้วยความรู้สึกอบอุ่นและเป็นสุขใจ ต่อมาเมื่อสายมากขึ้น หมอกจางหายไป แสงแดดอ่อนๆก็ค่อยปรากฏ แต่บิดาของอัคนิทัตก็ยังไม่ได้ขึ้นยานออกไปจากบ้านเช่นเคย เพราะวันนั้นเป็นวันเพ็ญเดือนปุษยะ คือเดือนที่ดวงจันทร์เต็มดวงโคจรผ่านกลุ่มดาวปุยฝ้าย เป็นประเพณีที่ราชสภาแห่งกรุงกบิลพัสจะไม่มีการประชุมในวันเดือนดับเดือนเพ็ญ รวมทั้งในดิถีที่8ของปักมืดและปักสว่าง ในฐานะเป็นปุโรหิตแห่งราชสำนักศากยะ อโนมทัตบิดาของอัคนิทัตผู้เกิดในสกุลพราหมณ์ มีความรู้ดีในเวทางคศาสตร์และศิลปศาสตร์ รับราชการสืบสกุลติดต่อกันมาแต่โบราณกาล ความรู้ของอโนมทัต เนื่องด้วยราชนิติ ราชประเพณีเป็นที่ยกย่องกันทั่วไป บางครั้งบางคราว กษัตริย์ศากยะ จึงส่งโอรสและธิดาของตนให้มาสนทนาปราศัย เพื่อให้ได้ความรอบรู้เป็นอลังการแห่งเยาวกษัตริย์เหล่านั้น เคหสถานของอโนมทัต จึงมีขัตติยกุมารและขัตติยกุมารีไปมาตามควรแก่โอกาส เป็นเหตุให้อัคนิทัตพลอยรู้จักมักคุ้นกับเยาวกษัตริย์หลายพระองค์ ยิ่งกว่านั้นกุมารและกุมารีจากสกุลพราหมณ์บางสกุลก็ไปมาหาสู่ เพื่อสดับอุปเทศในพราหมณ์สมัย คือลัทธิพราหมณ์จากอโนมทัตอยู่เสมอ เป็นที่รู้กันว่าอโนมทัตราชปุโรหิตนั้น มีวิธีให้ความรู้แก่กษัตริย์และพราหมณ์แยกไปจากวิธีของผู้อื่น คือแทนที่จะตั้งตนเป็นครูสั่งสอนอย่างจริงจัง กลับใช้วิธีเล่าอดีตประวัติ และบางทีก็เป็นนิทานให้ฟังโดยมาก ทำให้ผู้ฟังได้ประโยชน์ในวิชาความรู้ ผสมกับความสนุกเพลิดเพลินไปในขณะเดียวกัน นอกจากนั้นอโนมทัตมิใช่คนที่จะทะนงตนหรือเห่อเหิมในความรู้ ไม่ชอบจับผิดใคร หรือทับถมติเตียนใคร เพื่อแสดงว่าตนเป็นผู้ฉลาดเลิศลอย ชอบถ่อมตนเจียมตนและให้เกียรติแก่ผู้อื่น แม้ผู้นั้นจะเป็นเพียงสารถีขับรถ หรือคนรับใช้แห่งสกุลกษัตริย์ และสกุลพราหมณ์ที่ติดตามนายของตนมาเป็นครั้งคราว แต่อโนมทัตมิได้ทำอะไรให้เกินไป จนคนทั้งหลายเห็นว่าแสร้งทำ การแสดงอัธยาศัยไมตรีโดยน้ำใสใจจริงนั้นทำให้คนยกย่องเคารพอโนมทัตอยู่ไม่น้อย และในการนี้อัคคนิทัตบุตรคนเดียวของอโนมทัตนับว่าได้ถ่ายทอดนิสัยใจคอ ตลอดจนความรู้และความประพฤติไว้ได้เป็นอย่างดี อโนมทัตมองเห็นแววเด่นแห่งบุตรของตนอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือความเป็นผู้สามารถทางกวี บทกวีโบราณมากน้อยเท่าไรที่อโนมทัตนำมาบอกเล่าสั่งสอน อัคคนิทัตจำไว้ได้สิ้น เมื่อถึงคราวที่ตนแต่งขึ้นเองบ้าง ก็แต่งได้ดีแทบจะแยกไม่ออกว่าเป็นสำนวนเก่าหรือสำนวนใหม่ เพราะบทกวีของอัคคนิทัตมีพร้อมทั้งแง่คิด ทั้งสำนวนโวหารไพเราะ ทั้งความคล้องจองแห่งอักขระ ยากที่จะหาผู้เสมอเหมือน วันหนึ่งอโนมทัตทดลองให้บุตรของตนแต่งกวีแข่งกับสุภาษิตโบราณ ซึ่งเริ่มต้นด้วยคำว่า ปริปริวาเท มูกะ และลงท้ายด้วย สะชยติโลเก มหาปุรุสะ อันแปลว่าผู้ใดเป็นใบ้ในการพูดถากถางคนอื่น เป็นคนเสียจักษุแต่กำเนิดในการมองดูนารีของผู้อื่น เป็นคนง่อยในการลักทรัพย์ของผู้อื่น ผู้นั้นเป็นมหาบุรุษผู้มีชัยในโลก อัคคนิทัตพิจารณาบทกวีของเก่านั้นแล้ว ก็แต่งบทกวีของตนเองขึ้นใหม่ในเวลาไม่ช้านัก มีข้อความดังนี้ ประโยชน์อะไรด้วยการแสร้งทำเป็นคนพิการ ในเมื่อจิตของท่านยังไม่เห็นโทษของความชั่ว ดูก่อนผู้มีปัญญา จงให้อาหาร คือความรู้สึกผิดชอบชั่วดีแก่จิตของท่าน ความเป็นมหาบุรุษผู้มีชัยในโลก ก็จะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องแสร้งทำเป็นคนพิการเลย ครั้งหนึ่ง มีการประกวดปฏิภาณกวี คือการแต่งอย่างฉับพลัน โดยผู้แต่งไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะให้แต่งเรื่องอะไร เมื่อผู้เข้าประกวดเข้าสู่ที่นั่งของตนแล้ว จึงได้รับแจ้งให้ทราบว่า มีปัญหาว่าระหว่างตากับหู อะไรจะสำคัญกว่ากัน ขอให้ตอบเป็นบทกวี อัคคนิทัตแต่งได้เร็วกว่าคนอื่น โดยให้คำตอบว่า ในการดูตาสำคัญที่สุด ในการฟังหูสำคัญที่สุด แต่ในการลิ้มรสตาและหูไม่สำคัญเลย เพราะฉะนั้น สิ่งใดมีหน้าที่ทางไหน สิ่งนั้นก็สำคัญในทางนั้น ฉะนั้นอัคคนิทัตจึงได้รางวัลและได้รับยกย่องให้เป็นปฏิภาณกวีคนหนึ่ง โดยมีการุทายิม มหาอมาตย์เป็นประธานตัดสิน บรรดายวกษัตริย์ที่อัคคนิทัตคุ้นเคยเป็นพิเศษนั้น คือเจ้าชายนันทะและเจ้าหญิงรูปนันทา พระโอรสธิดาในพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมี มูลเหตุที่จะคุ้นเคยกันก็ไม่มีอะไรมาก เจ้าชายนันทะทรงสนพระหฤทัยใคร่รู้ในวิชาการทั้งหลาย จึงมักเสด็จมาสนทนากับอโนมทัตราชปุโรหิต ผู้เป็นบิดาของอัคคนิทัต และเจ้าชายพระองค์นั้นชอบชวนพระนางรูปนันทา พระกนิษฐภคินีร่วมเสด็จด้วย ทั้งนี้เนื่องจากเจ้าหญิงก็ทรงโปรดวิชาความรู้และพอพระหฤทัยในการวินิจฉัยปัญหาต่างๆ นอกจากนี้ยังมีกุมารและกุมารีแห่งสกุลพราหมณ์มหาศาล คือพราหมณ์เศรษฐีอีกคู่หนึ่งมีนามว่า สวาคตะ กับสัจจมานีโดยลำดับ คุ้นเคยกับเจ้าชายเจ้าหญิงและอัคคนิทัตถึงขนาดที่ไปมาหาสู่กันอย่างสนิทสนม โดยปกติเจ้าชายทรงชอบพอกับอัคคนิทัตและสวาคตะ ส่วนเจ้าหญิงทรงคุ้นเคยกับสัจจมานี การที่เจ้าชายและเจ้าหญิงทรงคบหากับสหายต่างวรรณะเช่นนี้ ทำให้ความรู้สึกเป็นมงคลมีไมตรีจิตต่อกันระหว่างวรรณกษัตริย์กับวรรณพราหมณ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น แต่อัคคนิทัต สวาคตะ และสัจจมานีทั้งสามคนก็ไม่ได้หลงลืมตนตีเสมอแต่ประการใด คงถวายคารวะและถวายพระเกียรติเจ้าชายและเจ้าหญิงเป็นอย่างสูงตลอดมา ความจริงมิใช่ว่าเจ้าชายและเจ้าหญิงจะหามิตรสหายในหมู่ยวกษัตริย์ด้วยกันไม่ได้ ทั้งสองพระองค์ทรงมีพระสหายที่เป็นกษัตริย์มากหลาย แม้เช่นนั้นก็ทรงให้ความสนิทสนมและไว้วางพระหฤทัยในพระสหายจากสกุลพราหมณ์เป็นอันดี อัคคนิทัตและสวาคตะเป็นชายหนุ่มที่มีความงามอย่างพื้นๆ และแม้สัจจมานีเองจะชื่อว่างาม ก็ไม่ถึงกับเป็นที่เลื่องลือเหมือนเจ้าชายนันทะและเจ้าหญิงรูปนันทา ทั้งสองพระองค์ดูเหมือนจะทรงสมภพมาเพื่อประทานความชื่นตาชื่นใจแก่คนทั้งหลาย ไม่ว่าจะมองผาดหรือมองพิษ ไม่ว่าจะทรงยิ้มแย้มหรือเคร่งขรึม ก็ทรงมีความงามอย่างน่าตะลึงแลไปทุกพระอิริยาบถ มีคำกล่าวว่าในแคว้นสักกะที่เรียกว่าสักกะชนบทนั้น มีดวงอาทิตย์อยู่สองดวง มีดวงจันทร์อยู่สองดวง ดวงอาทิตย์นั้นคือเจ้าชายสิทธัตถะและเจ้าชายนันทะ ทั้งสองพระองค์นี้เป็นพระเชษฐาและพระกนิษฐภาดาร่วมพระบิดา แต่ต่างพระมารดา ทรงมีความงามแห่งพระรูปพระโฉมเป็นที่เลื่องลือทั่วไป แต่เจ้าชายนันทานั้นทรงมีพระกายต่ำกว่าพระเชษฐา2 นิ้ว ส่วนดวงจันทร์2 ดวงก็คือ พระนางรูปนันทาพระองค์หนึ่ง กับอีกพระองค์หนึ่ง เป็นเจ้าหญิงแห่งศากยสกุลเช่นเดียวกัน ทั้งสองพระองค์ได้รับยกย่องว่าเป็นชนบทกัลยาณี คือเป็นสตรีผู้งามเลิศแห่งแว่นแคว้น เจ้าชายนันทะทรงติดต่อพอพระหฤทัยในเจ้าหญิง ผู้เป็นดวงจันทร์อีกดวงหนึ่ง คู่กับพระกนิษฐภคินีของพระองค์ เวลาอันเนิ่นนานมิได้ทำให้เจ้าชายนันทะและเจ้าหญิงชนบทกัลยาณีทรงมีความสุขเท่าไรนัก แม้ทั้งสองพระองค์จะทรงมีพระหฤทัยเสน่หาในกันและกัน แต่ความรักที่กล่าวก็มีลักษณะดุจ3 วันดี4 วันไข้ ประเดี๋ยวก็ทรงดีกัน ประเดี๋ยวก็ทรงโกรธกัน เพราะมูลเหตุเพียงเล็กน้อย บ่ายวันนั้นคือบ่ายแห่งวันเพ็ญเดือนปุษยะ เจ้าชายนันทะทรงพระยานเทียมด้วยม้าขาวคู่มาลำพังพระองค์ ไม่มีสารถีขับถวาย ลักษณะที่ทรงขับพระยานอย่างรวดเร็ว โดยทรงเร่งม้าให้วิ่งเกือบเต็มฝีเท้า แสดงว่าคงมีพื้นพระหฤทัยขุ่นหมอง หรืออะไรสักอย่าง เมื่อมาถึงประตูกำแพงปราสาทของอโนมทัตราชปุโรหิต จึงทรงชะลอให้ม้าค่อยนำยานเลี้ยวเข้ามา ครั้นถึงที่พักยานแล้วก็เสด็จลงอย่างรวดเร็ว อโนมทัตราชปุโรหิต รีบเข้าไปถวายบังคมเชิญให้เสด็จประทับบนอาสนะ แต่เจ้าชายทรงยืนอยู่ แสดงพระประสงค์จะใคร่พบอัคคนิทัต ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่อัคคนิทัตออกมาถวายบังคม เจ้าชายทรงขออนุญาตให้อัคคนิทัตร่วมไปในพระยานของพระองค์ อโนมทัตจึงเร่งสั่งบุตรของตนให้ตามเสด็จตามพระประสงค์ทันที